สวัสดีค่ะ พบกับชาวราศีเมษนะคะ วันนี้ช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงประจำเดือนธันวาคม 2564 คลิปนี้ชาวราศีเมษและลัคนาเมษค่ะ ดวงการเงินการงานความรักและสุขภาพ ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง มีสิ่งใดที่ดี มีสิ่งใดที่ต้องเฝ้าระมัดระวัง ชาวราศีเมษติดตามรับฟังแล้วก็รับชมคลิปนี้กันได้เลยนะคะดูได้ทั้งแบบลัคนาดูได้ทั้งแบบราศีจะใช้หลักเกณฑ์การแบ่งวันที่และการผูกลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ ก่อนอื่นต้องย้ำก่อนว่า ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งชาวราศีเมษลัคนาเมษโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้าชื่นชอบฝากกดติดตามกดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณ 20,000 Subscribe นะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ราคาเริ่มต้น3คำถามทั่วไป59บาท5คำถาม99บาทดวงความรักเน้นเฉพาะความรักก็3คำถาม99บาทมีหลาย package ใครอยากโทรคุยก็ครึ่งชั่วโมง379บาท20นาที259บาทค่ะใครสนใจ lock screen wallpaper มือถือก็239บาทส่วนเทียนมงคลครอบจักรวาลยังมีเหมือนเดิมเสริมดวงเสริมบารมีกันไปสนใจแบบไหนใช้บริการแล้วก็อุดหนุนส้มมะพยากรณ์ได้นะคะชาวราศีเมษส้มมะบอกหน่อยสิทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ อึดอัดอะไรคะ มีเรื่องอะไรไม่สบายใจ ใครทำอะไรให้เราไม่สบายใจมันมีปัญหาอะไรคะอึดอัดใจพูดไม่ออกบอกไม่ถูกบอกใครไม่ได้หรือว่ามันถูกเพ่งเล็งมันถูกจับจ้องถูกตีกรอบเหรอทำไมล่ะทำไมมันมืดแปดด้านทำไมมันทุกข์ใจแบบนั้นล่ะคะ เอาตัวเองออกมาจากปัญหาก่อนไหมคำว่ามันไม่มีทางออกเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงคนราศีเมษจงจำไว้นะ ถ้ามันเจอทางตันทางออกที่ดีที่สุดก็คือทางเข้าเดินเข้าไปทางไหนออกทางนั้นก็ได้นะชีวิตเป็นของเราอย่าให้ใครมาบังคับจิตใจอย่าให้ใครมาบงการหรือมาเป็นเจ้าชีวิตเราทำในสิ่งที่รักทำในสิ่งที่อยากทำแล้วก็ให้อิสระกับตัวเองด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งนะการเป็นคนจริงจังกับชีวิตเป็นเรื่องที่ดีแต่จริงจังมากไปชีวิตก็ไม่มีความสุขไม่ต้องเครียดไม่ต้องกดดันตัวเองขนาดนั้นแล้วก็ไม่ต้องเอาคำพูดไม่ต้องเอาการกระทำของคนอื่นมามีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตของเราไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาบ่งบอกว่าโอกาสดีๆข่าวดีเรื่องงานการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายประสบความสำเร็จสมหวังดังใจ คนราศีเมษอยู่ตรงไหนแล้วมันไม่มีความสุขอยู่ตรงไหนแล้วมันไม่สบายใจ ก็เอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นโอกาสดีๆมาแล้วข่าวดีมาแล้วอยากจะเรียนต่ออยากจะศึกษาต่อหาความรู้เพิ่มเติมได้ ใครอยากจะสอบราชการ ผู้พิพากษาอัยการหรือทนายความหรือนักวิชาการกรมที่ดินต่างๆระบบราชการยินดีต้อนรับใครอยากไปเรียนต่อต่างประเทศใครอยากเดินทางก็สามารถทำได้จริงๆนะไพ่มันเป็นไปในทิศทางที่ดีทั้งหมดอยู่ที่คนราศีเมษเองแล้วล่ะว่าตอนนี้เครียดอะไรถ้ามันคิดเยอะถ้ามันคิดมากหลายคนหลายอย่างมากคนมากความหันหลังให้กับความทุกข์ใจเหล่านั้นแล้วอยู่นิ่งๆอยู่เงียบๆลองรักสันโดษดูสิอยู่คนเดียวดูสิคิดทบทวนดูว่าชีวิตต้องการอะไรแสงสว่างในมือของตะเกียงที่ฤาษีถืออยู่เห็นไหมคะ ช้าๆค่อยๆตัดสินใจ แต่ก็อยากจะบอกว่า เฮ้ย อย่าคิดเยอะนะอย่างที่บอกอ่ะทุกอย่างมีทางแก้ทุกอย่างมีทางออกแล้วก็ทุกอย่างที่มันเป็นเรื่องคดีความที่มันเป็นความทุกข์ใจที่เกี่ยวกับเรื่องของการฟ้องร้องหรือการขึ้นลงขึ้นศาลทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นส่วนใครที่ไม่ได้มีเรื่องคดีความอะไรก็อย่าหาเรื่องใส่ตัวนะจ๊ะเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางก็ไม่เอาเด้อนะ ใครอยากเปลี่ยนงานย้ายงานเปลี่ยนได้เลยย้ายได้เลยมีเรื่องของข่าวดีโชคดีเข้ามาใครตกงานว่างงานอย่าดูถูกตัวเองเราเป็นคนเก่งใช้ความรู้ที่มีให้เป็นประโยชน์ส่วนน้องที่กำลังบอกว่าแม่หมอหนูจะโดนรีไทร์แล้วอะไรแล้วอย่าเพิ่งเครียดอย่าเพิ่งวิตกกังวลมันจะมีตัวช่วย คุณเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ไหมไพ่ใบนี้เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไสยศาสตร์คือสิ่งที่มองไม่เห็น ถ้าเชื่อจงอธิษฐานจงขอพรแล้วพรนั้นจะประสบความสำเร็จในกรณีที่ ใครอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ ใครอยากลงทุนมีเกณฑ์ได้รับการสนับสนุน ไพ่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนจากครอบครัวไพ่เกี่ยวข้องกับการลงทุนก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนถามตัวเองก่อนว่าอยากลงทุนอะไรอยากทำอะไรมันจะมีคนมาชี้แนะแนวทางเป็นแสงสว่างให้กับคุณว่าทำแบบนั้นสิลงทุนแบบนั้นสิดีในเรื่องของการลงทุนทำได้แต่ก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติมด้วยนะแล้วก็ให้ถูกกฎหมายด้วยนะอีกประการหนึ่ง เงินเนี่ยมันจะมาจากรายได้ที่เกิดจากทรัพย์สินจากทรัพย์สมบัติจากมรดกหรือครอบครัวให้การสนับสนุนส่งเสริม support เรื่องเงินส่วนไพ่ราชินีถือเหรียญเนี่ยเงินดีแน่นอนนะสภาพคล่องทางการเงินดีแน่นอนสภาพคล่องอ่ะดีแต่คุณติดหรูคนราศีเมษติดหรูกินหรูอยู่สบายบางทีใช้เงินไปกับความหรูหราฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยจนเกินเหตุอาจจะต้องจำกัดการใช้เงินของตัวเองบ้างบางคนคบเพื่อนรวยคบกลุ่มเพื่อนไฮโซเราก็ต้องกินต้องใช้ของแพงตามเขาไม่งั้นเราจะเอาเราจะเชยเราจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องดูศักยภาพดูเงินในกระเป๋าของตัวเองด้วยนะจ๊ะไม่งั้นมันจะเดือดร้อนในภายหลังส่วนเรื่องของมรดกก็ชัดเจนใครมีเรื่องของการฟ้องร้องคดีความเรื่องทรัพย์สินเรื่องมรดกกันมีเกณฑ์จะชนะส่วนใครที่อยากจะซื้อบ้านกู้ได้ไม่มีปัญหากรณีความรัก ถ้าไม่ไหวอยากเลิกอยากหย่าหย่าได้เลย อยู่กับใครแล้วเป็นทุกข์อยู่กับใครแล้วไม่มีความสุขเขาไม่เคยใส่ใจเราเลยหรือบางคนเขาก็ตีกรอบเรามากเกินไปกระดิกกระเดี้ยวไปไหนไม่ได้เลยขี้หึงตลอดระแวงระวังตลอดแบบนั้นก็ไม่เอาหรือบางคนคบกับเขามานานแล้วแล้วหันหลังให้กันตลอดมันเป็นความรักที่จืดชืดอยู่ไปแล้วก็ไม่สบายใจอยู่ไปแล้วไม่มีความสุขถามตัวเองก่อนว่าเราจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้หรือ สิ่งที่มันเป็นอยู่มันเกิดจากความคิดของตัวเราที่เราอาจจะคิดเยอะเราอาจจะคิดมากไปเองจนเกินเหตุหรือเปล่าถ้าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลยแต่ตัวเราคิดมากไปเองน้อยใจไปเองอันเนี้ยก็ต้องแก้ที่ตัวเราในกรณีคนที่โสดคนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เจอคู่ครองที่ดีแต่ในลักษณะที่ฤาษีขึ้นแบบนี้ก็อยากจะบอกว่าใครอยู่เป็นโสดอยู่แบบนี้แล้วมีความสุขอยู่แล้วสบายใจก็อยู่คนเดียวไปก่อนก็ได้ไม่ต้องเครียดอีกประการหนึ่งการที่เราตั้งความหวังไว้สูงหรือตั้งสเปคสูงหรือบางทีคนราศีเมษค่อนข้างที่จะเลือกเยอะมากไปหน่อยมันเลยทำให้รู้สึกว่าคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ยังไม่ใช่คนนี้ก็ยังไม่ตอบโจทย์คนนี้ก็ยังไม่ตรงใจก็ ไม่เป็นไร คนดีๆรออยู่ยืนยันว่า คนราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะได้แฟนดีได้คู่ดีแล้วก็เป็นคู่ที่อาจจะมีสถานะทางการเงินที่ดีพูดง่ายๆผู้ชายได้เมียรวยผู้หญิงก็ได้ผัวรวยแบบนั้นแน่นอนสุขภาพระมัดระวังค่าตับค่าไตตับไตสำคัญที่สุดส่วนปวดหลังปวดเอวไม่มีปัญหากับอีกอันนึงก็คือสายตาและสมองสมองเนี่ยจะขี้หลงขี้ลืมจะเป็นอัลไซเมอร์ช่วงเนี้ยทำอะไรอย่ารีบร้อนมันจะเผลอเลอมันจะผิดพลาดนะ ใครเจ็บป่วยหนักอยู่อาการจะดีขึ้นตามลำดับ โชคลาภมากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โชคลาภมากับกงล้อหรือเลขทะเบียนรถ คนราศีเมษเสริมดวงด้วยการทำบุญอุทิศให้กับเทวดาประจำตัวบ้าง หรือองค์พ่อปู่ฤาษีหรือเทวดาที่เราเคารพนับถือ ทำบุญให้ท่าน สวดมนต์ขอพรอธิษฐานกับท่าน ไพ่ใบนี้ เกี่ยวกับเรื่องของไสยศาสตร์ สิ่งลี้ลับเร้นลับ ใครจะปล่อยเช่าบูชาเครื่องรางของขลัง ใครอยากจะดูดวงเป็นหมอดูพลังจิตตาทิพย์อะไรได้ทั้งหมด เอาตามสะดวกได้เลย ทำบุญที่เกี่ยวกับโลงศพ ทำบุญที่เกี่ยวกับน้ำมันตะเกียง หรือทำบุญที่เกี่ยวกับคนตาบอดเป็นการเสริมดวง ไพ่ไม่ได้แย่ แต่อะไรที่อึดอัดขจัดมันทิ้งไป ทุกปัญหามีทางออก ส้มมะเป็นกำลังใจให้ อยากดูดวงด้วยกันทักแชทมาค่ะ Facebook ส้มมะพยากรณ์พิมพ์ภาษาไทย อยากทำ lock screen ก็ได้ อยากจุดเทียนมงคลเสริมดวงก็ได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วย วันนี้สวัสดีค่ะ